ครับวันนี้อยู่กับซอจอรีวิววันนี้เราจะมาแกะกล่องตัว Orico UTJ U3 นะครับ เป็น USB to Internal Network Adapter นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็สำหรับเครื่องไหนที่มันไม่มีสายช่องเสียบแลนหรือแลนเสียนะครับ ก็ซื้อตัวนี้มาใช้ได้เลยนะครับ นะ อย่างน้อยๆใช้ตัวนี้ครับ ใช้กับ Windows 10 นะ จะดีมาก 10 ขึ้นไปที่มันหา driver ให้เองอะ่ะ เพราะอย่างถ้า Windows 7 บางทีต้องลง driver ซึ่งต้องเสียเวลาหาหน่อย นะอาจจะมีเสียงดังบ้างข้างบ้านเสียงดัง โดยเฉพาะหมาโง่นะครับ แกะซีลออกมา ก็จะดึงออกดึงขึ้นดึงลงก็แล้วแต่นะครับ แกะออกมาก็จะเจอตัว Orico สีดำแบบนี้เลย เป็น body พลาสติกนะ ดูหรูหราดีนะครับ ช่อง RJ45 ก็ มันออกเหลืองๆหน่อย หัวเป็น USB 3.0 นะครับ ด้านล่างก็มีคู่มือให้ ดูว่าการใช้งานเนาะสองฝั่งฝั่งอังกฤษกับฝั่งจีน เขาก็จะบอกแหละว่ากล่องมีอะไรบ้าง ตัวแล้วก็ warranty chart warranty card ชาร์จเลย นะ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับ อย่าเปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง นะครับ แล้วก็นำ แลนมาเสียบ แกะสายก่อน อุ้ย สายร่วง ตรงนี้ก่อนนะ นำเสียบแลนเข้าไปจึ๊บ แล้วก็เสียบเข้าช่อง USB ของเรา นะครับ เสียบแล้ว รอแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ สถานะก็จะขึ้นอินเทอร์เน็ตนี้เลยนะครับ USB ทั่วไปนะ ก็จะขึ้น driver เป็นอะไรเอ่ย ดูสิ Windows 11 เนี่ย เข้าดูยากเหมือนกัน ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันเข้าตรงไหนแฮะ เนี่ยปรินเตอร์ USB เลย เรียกอะไรอะแลนนะ เข้า นี่ มันก็โชว์ เน็ตก็ขึ้นเต็มอยู่หนึ่ง ขึ้นเป็น Realtek USB Controller ตัวนี้นะครับ ก็วิ่งเต็มไหม บ้านผมเน็ต1จิกนะ เดี๋ยว speed test ให้ดู ปกติเสียบแลนก็วิ่ง 500-600 นะครับ เดี๋ยวนี้ลองผ่านตัว USB ดูนะครับ เจ้าเดิมทูขี้กาก แต่ก็ใช้ได้ <laughs> วิ่งอยู่ 300 <laughs> นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ USB ที่เราเสียบด้วยเนาะ ตัวนี้ นี่ผมเสียบ USB 2
จากนั้นก็ไปร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับ อัปโหลด speed ดาวน์โหลด ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมลอง test แบบแลนให้ดู แต่ USB 3 ผมไม่มีเสียดาย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเสียบ test ให้ดูเนาะ ตรงนี้ USB 2 ให้ดูก่อน อ่ะ อันนี้แบบเสียบแลนตรงนะ test ให้ดูอันนี้แลนตรงนะครับ ก็เช็คได้ว่า USB 2 ก็ drop ไป 1 ใน เขาเรียกว่า 2 ใน 10 เลยนะครับ อัปโหลดผมน้อยอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยว test กับ USB 3 ให้ดูกับโน้ตบุ๊กผมเนาะ จะได้เช็คดูว่า เอ๊ะมันจะรุ่งหรือร่วงนะครับ แล้วการเข้ากันได้คือแบบไหน พอสเปคเขาหัวสีฟ้านะครับ คือ USB 3 นั่นเองนะ แป๊บหนึ่ง